ผมจะนับหนึ่งถึงเช้า สามก็พอ เอาแค่สามใช่ไหม เช้าก็หลับกันพอดี นับหนึ่งถึงสามเตรียมตัวโยกพร้อมกันครับไปรุ่นครับ นับหนึ่งนับสองหนึ่งสองสามไปเก็บส่งไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมา โดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเมาอย่างนี้ เก็บส่งไม่ได้ยังไงอะเดินเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดินเดินมันตายแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์เดี๋ยวหายอะจะหาโดนหลอกของมัน ขณะเด็กๆเก็บส่งเด็กๆให้เขารู้เราเมาเด็กๆแล้วว่าแต่เป็นเพชรชาลีเฮ้ยลองดูเด็กๆเฮ้ยตอนนั้นความไปเห็นพี่หรือว่าตอนนั้นเป็นพี่ตานี่โอ้โหตาเรือไปดิเก็บส่งไม่อยู่ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ทำไมมันเมาอย่างนี้ ทำไมมันเมาทำไมมันเมา โดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีห้าทีทีทีโอ้ดีรู้เลยโอ้ ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น มันเป็นมันวันใช่ไหม มันเป็นเพราะมันใช่ไหม จังหวะมันจับถูกใจ ทำไมมันเมาอย่างนี้ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้เป็นอะไรเก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่ เก็บทรงเก็บทรงครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอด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  เบาๆกับพวกเราไปในช่วงนี้ครับผม พร้อมแล้ว ผมไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีหรือโคตรโคตรดีโคตรดีโคตรดีทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น มันเป็นบางวันใช่ไหม มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันจะถูกใจ ถูกใจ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  ทำไมมันเมาอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้เก็บทรงแล้วไม่ค่อยอยู่แล้วกูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้ว
ครับสวัสดีครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวนะฮะจะเป็นรีวิวอ่าเป็นรีวิวทั้งชุดนะฮะแล้วก็มารีวิว power ตัวนี้นะครับ power อ่า Storm นะครับ เอฟ เอ็กซ์ พันนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นหน้าสีขาวนะฮะ เอฟ เอ็กซ์ พันหน้าสีขาวนะฮะตัวนี้ อ่า เอฟ เอ็กซ์ พันตัวนี้นะฮะ เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ พันนะตัวนี้หกร้อยวัตต์นะฮะตัวนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับเราจะมารีวิวทั้งชุดนะฮะแล้วก็มารีวิว power ในตัวนะครับตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับหลายๆท่านคงจะเห็นนะแต่มันเป็นสีดำนะฮะ ก็มันจะเป็นแค่หน้ากากตรงนี้นะครับที่มันเป็นสีขาวนะครับหรือว่าเรียกกันอีกทีนึงก็สีเงินก็ได้มันไม่ได้ขาวนะขาวต้องแบบนี้ใช่ไหมฮะอันนี้มันเงินนะฮะเราจะเรียกทีว่าสีเงินก็ได้ครับสีดำตัวนี้มันขาดตลาดเพราะมันจะใกล้ปีใหม่แล้วครับราคา สามพันเก้าร้อย เนี่ยขายดีมากนะครับขายเป็นร้อยๆตัวแล้วนะครับ เนี่ยครับกล่องเกิงอะไรมันเหมือนสีดำทุกอย่างครับ ยกเว้นหน้ากากนะครับ นี่นะครับ ก็ สามพันเก้าร้อย เก็บปลายทางครับหกร้อยวัตต์นะครับขับสิบห้าได้สี่ใบนะฮะข้างละสอง สิบสองก็สี่ใบนะฮะก็ข้างละสองได้เลยนะฮะแล้วก็มาอยู่ในในเซตแบบนี้ครับ pre นะครับ แล้วก็ pre Storm นะครับ Storm Sound System นะครับ เห็นไหมครับมันโฟกัสไหม pre Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับอ่าสินค้าแบรนด์ Storm แบบนี้นะครับ จะเป็นร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ นี่นะครับ ก็ pre ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับบลูทูธ ยู เอส บี นะครับ แยก sub ในตัวนะครับ มีไมค์คาราโอเกะนะครับ pre cross อ่าเรียกว่า pre สองทางนะฮะ pre อ่า pre คาราโอเกะสองทางนะครับ Storm นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ จะมีรุ่นเดียวนะครับ รุ่นนี้จะเบสแรงนะครับ แล้วก็นะครับ power นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ พันนะตัวนี้ หกร้อย วัตต์นะฮะหกร้อย วัตต์ตัวนี้ราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ ส่วน pre สองพันห้าร้อย นะฮะ pre ตัวนี้ สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะฮะ เก็บปลายทางเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าทั้งซื้อทั้งชุดต้องโอนนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าชุดที่เปิดอยู่เนี่ยมันงบเท่าไหร่ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางเนี่ยครับ ตู้เสียงกลางเนี่ย สี่พันเก้าร้อย นะฮะ พร้อมใช้นะครับ มี network นะครับ แหลมจรวดนะฮะ แหลมเลือกได้นะครับ จรวดกับปากไดนะครับ แต่นี่จะใส่จรวดนะฮะ แล้วก็กลาง สามร้อย วัตต์นะฮะ สิบสอง นิ้วไม้อัดแท้นะครับ เราย้ำว่าเราไม้อัดแท้นะครับ มีตะแกรงให้เรียบร้อย แล้วก็ตู้ออเดอร์หกนะฮะ ตัวนี้ใส่ดอก ห้าร้อย วัตต์นะครับ ราคาอยู่คู่ละ หกพัน บาทนะฮะ หกพัน นะฮะ ราคาคู่อยู่ละ หกพัน บาทนะครับ แล้วอย่างตู้เนี่ย หกพัน นะฮะ ตู้เบสนะฮะ ห้าร้อย วัตต์ หกพัน นะ ไม้อัดแท้นะครับ เราย้ำว่าของเราใช้ไม้อัดแท้นะครับ โดนแดด โดนฝน กันฝน กันน้ำได้เลยครับ นี่นะครับ ไม้อัดแท้ สิบห้า มิลนะครับ อันนี้ออเดอร์หกนะครับ ห้าร้อย วัตต์นะ คู่ละ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนเสียงกลางแหลมคู่ละ สี่พันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็เนี่ย power นะครับ power สองตัว pre ตัวหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะฮะ ทั้งชุดแบบนี้นะฮะ พร้อมใช้แบบนี้ พร้อมสายสัญญาณ สายลำโพง Speakon นะฮะ สิบ เมตรนะฮะ อ่า ทั้งหมดนี้แบบนี้นะฮะ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะฮะ แล้วจัดโปรนะ แต่ถ้าพี่ๆเอาราคาที่ผมพูดไปบวกกันเนี่ย ราคาจะตกอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ยังไม่รวมสายนะครับ ถ้ารวมสายลำโพง สายสัญญาณด้วยจะตกอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย เราไม่ขายนะครับ ถ้าซื้อแยกนะครับ เราขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ กรณีซื้อยกชุดนะฮะ ส่วนใครซื้อแยกไม่เอานู่นไม่เอานี่มาตัดลงไปราคามันก็อาจจะสูงนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าใครจะเอา power ตัวเดียวก่อนนะครับ งบยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ก็เอา power ตัวเดียวไปก่อน เราก็ลด power ไปนะครับ สามพันเก้าร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ ใช้ power ตัวเดียวนะครับ จาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ power ตัวเดียวก็ขับได้นะครับ เบสข้างหนึ่งกลางข้างหนึ่งนะครับ ก็ใครเอา power แค่ตัวเดียวก็จะจบ หมื่นห้าพัน นะ ก็ได้อุปกรณ์ไปครบนะครับ สำหรับท่านที่บอกว่าไม่เอา mix เออไม่เอา pre ไม่เอาตู้ อันนี้เราจะคิดราคาเต็มนะ พี่ก็จะเสียโอกาสไปนะฮะ เพราะว่าเราจัดโปรเราก็ต้องขายทั้งชุดนะฮะ บางคนบอกผมไม่เอาตู้กลางแหลมลดไป สี่พันเก้าร้อย ได้ไหมมันไม่ได้นะครับ เพราะในชุดอะผมรวมไปทั้งหมดนะฮะ ไม่ใช่พี่เอา ไม่เอาตู้กลางจากหมื่นแปดพันเก้าไม่เอาตู้กลางสี่พันเก้าจะเหลือหมื่นหมื่นสี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับเพราะว่าผมขายผมต้องเอากำไรหลายๆอย่างมารวมกันพี่ตัดอันนู้นออกไปอย่างเงี้ยผมก็จะไม่เหลือกำไรบางอย่างนะครับก็ชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันเก้านะครับแต่ถ้าเอา power ตัวเดียวก็จบอยู่หมื่นห้านะฮะ ส่วนรายละเอียดที่ผมแจ้งไปแต่ราคาแต่ละอย่างนั้นอันนั้นซื้อแยกได้เลยนะครับก็มีจะมีเฉพาะตัวนี้ครับที่จะเก็บปลายทางได้นะครับเฉพาะเครื่องปรุงนะส่วนตู้ต้องโอนนะครับผมจะรับจะแบบโอนอย่างเดียวนะครับเฉพาะตู้นะครับก็เข้าใจกันนะครับ สี่พันเก้าร้อย ก็ต้องโอนนะครับ หกพัน ก็ต้องโอนนะครับแต่มันยังไม่รวมค่าจัดส่งนะตู้เบสค่าจัดส่งใบละสองร้อยนะครับเสียงกลางแหลมจัดส่งใบละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ประมาณนั้นนะครับนี่ครับเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับนี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ทางช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้นะครับอ่า YouTube ก็พิมพ์ได้นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมหรือจะพิมพ์ Google พิมพ์อะไรขึ้นหมดนะหรือจะโทรก็เบอร์นี้เลยนะครับ add ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Power Storm เอฟ เอ็กซ์ พันนะตัวนี้หกร้อยวัตต์นะหลังจากที่หน้าดำมันหมดนะครับเราก็นำหน้าขาวเข้ามานะนี่นะ หน้าดำอ่ะความจริงอ่ะ มันเหลือตัวโชว์อยู่แค่ตัวเดียวนะครับมันตัวโชว์เราก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ขายนะนี่ครับ Storm Sound System นะครับดูสินค้าเรานะครับ บานไปหมดนะก็ เนี่ยครับมันแตกต่างอยู่แค่กรอบหน้านี่แค่นั้นเองนะครับจะเป็นสีเงินกับสีดำนะแต่เนี้ยสีดำมันหมดแล้วมันเหลือตัวเดียวเนี่ยครับเราก็ จะไม่อยากขายลูกค้าไปละเราก็ตัวใหม่มาเนี่ยครับตัวใหม่นี่ครับ ยังมีอีกเยอะครับมันยังไม่ได้แกะออกมานะครับอันนี้เราแกะออกมา test ทดลองครับอ่า Storm Sound System เนี่ยเราจะมีเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่รุ่น เอส ที นะครับถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับจะมี เอส ที เอส ที เอส ที ห้าร้อยถึง เอส ที สี่พัน นะครับแล้วก็มารุ่น เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย เอฟ เอ็กซ์ หน้าดำนะฮะ ปี cross นะครับปี อี คิว cross อี คิว นะครับมีครบหลายๆอย่างนะครับก็ยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฟังเพลงกัน ฟังเพลงกันดีกว่าครับ
เอาไม่สโลว์ไม่เด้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  คนพี่เราว่าเราพี่เราว่าโอ้ยอยากจะเข้ามาซะ นี่ตอนนั้นผมระบวชทำไม ไม่สโลว์ไม่เด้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 เพลงของบิบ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 โอ้เพลงของฮิตฮิตฮิต เอาพวกผมแม่งฟังตีเด้ เอาไม่สโลว์ไม่เด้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 เพลงของคนเราพี่เราว่าเราพี่เราว่าโอ้ยอยากจะเข้ามาซะ ที่เยอะตัวละผมปวด ไม่สโลว์ไม่เด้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 โอ้โน
ก็ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับอยู่ปากทางวัดวังตะกูนะครับอยู่ละแวกมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับก็ พิมพ์ จี พี เอส ก็ขึ้นนะครับก็เนี่ยครับ สินค้าเราสต็อกไว้รอลูกค้าช่วงปีใหม่นะครับตู้ไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะทางนู้นจะเป็น horn กับตู้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น horn เป็นตู้ลำโพงนะครับ ที่เราสต็อกรอไว้นะฮะแล้วก็ อ่าตู้สิบห้าเทอร์โบนะครับกระแทกข้างนะครับ บี วี สิบแปดนะฮะเนี่ยแล้วก็ตี้ครับตู้ออเดอร์หกของเรานะครับที่สต็อกไว้นะครับอีกหนึ่งโหลนะครับแล้วก็นี่เป็นจะเป็นดอกลำโพงนะครับนี่ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์อันนี้เราจะรอแปะโลโก้หน้าดอกอยู่นะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นดอกสิบแปดนิ้วทั้งหมดนะฮะอยู่ในกองนี้นะฮะสิบแปดนิ้ว Storm นะครับก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย นะครับนี่ครับตู้ลำโพงเรามีทั้ง พี เอส งานดีงานสวยตู้สำเร็จอ่าตู้ไฟเบอร์ เอ็น พี อี หรือว่าจะเป็นตู้กระแทกข้างสิบแปดนิ้วนะฮะตัวนี้ยัง เสร็จแล้วแต่ยังไม่มีเวลาใส่ดอกนะครับยังไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับชุดนี้จะอาจจะประกอบไปด้วย horn นะฮะ horn pre cross นะฮะแล้วก็ตู้สิบแปดนิ้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สต็อกดอกลำโพงของเรา นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับนี่ดอกลำโพง นะอันนี้จะเป็นพวก power amp แล้วก็ cross อี คิว ต่างๆนะครับก็จะอยู่ในร้านประมาณนี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเรารับจัดชุดตั้งแต่หมื่นกว่าบาท ไม่ถึงหมื่นก็ไม่น่าจะได้อะไรหมื่นกว่าบาทสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับเราจัดทุกงบนะฮะก็ลองไปกดติดตามดูนะครับแล้วก็เข้าไปดูในวิดีโอร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับเข้าไปดูนะว่าเราจัดเราส่งอะไรแบบไหนบ้างครับเราซื้อเป็นชุดอย่างนี้ โอนก่อนจัดส่งนะครับค่าจัดส่งก็แล้วแต่พื้นที่นะครับส่วนใครอยู่ใกล้ๆก็โทรมาหาผมได้นะครับราชบุรีนะครับสมุทรสาครนะฮะ อ่าสุพรรณบุรีนะครับเป็นอำเภอเป็นบางอำเภอที่เราไปได้เราก็จะไปให้แต่ช่วงนี้อาจจะไปไม่ได้นะครับก็ต้องจัดส่งไปอย่างชุดเนี้ยค่าส่งก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับก็ฝากด้วยละกันกับชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ครับกับการรีวิวนะฮะ ปีตัวนี้ก็ขายไปดิบขายดีมากแล้วก็เป็น Storm หน้าขาวนะครับทุกทุกท่านยังไม่เคยเห็นนะครับเราก็เอามารีวิวให้ดูครับเป็น เอฟ เอ็กซ์ พันนะฮะหน้าขาวสามร้อยวัตต์ไอ้หกร้อยวัตต์นะครับสามร้อยบวกสามร้อยนะครับแล้วก็ราคา สามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับเก็บปลายทางได้เลยนะครับตัวนี้เก็บปลายทางนะครับปี สองพันห้า นะครับก็ประมาณนั้น เดี๋ยวจะให้ฟังเพลงซาวครับก่อนลากันไปนะครับฝากไว้ด้วยละกันกับชุดนี้นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ power สามพันเก้าร้อย สองอย่างนี้สามารถโอเก็บปลายทางได้ใครจะโอนผมมีส่วนลดให้สองร้อยนะครับส่วนตู้นะฮะต้องโอนอย่างเดียวนะครับตู้เสียงกลางแหลมนะครับมี network นะฮะ สี่พันเก้าร้อย นะครับตู้เบสนะฮะ หกพัน บาทนะครับก็ทั้งชุดเนี่ยถ้าแยกนะครับ สองหมื่น กว่าบาทแน่นอนแต่เรามาฟังเพลงซาวแล้วก็จะลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมงานเยอะมากเลยครับเนี่ยวันนี้จัดส่งเนี่ยฮะ อันนี้แผงเฉพาะจัดส่งนะครับชิ้นเดียวเราก็ขายนะครับลองเข้าไปดูว่าไมค์ลอย mix effect อะไรต่างๆนะครับปลั๊กไฟนะฮะ แล้วก็ cross mix นะครับ sound base เยอะแยะมากมายลองเข้าไปดูในเพจนะฮะ ไม่ดูในเพจก็เข้าไปดูใน Facebook นะครับที่ผมรีวิว นี่ครับมาฟังเสียงซาวกันหนึ่งเพลงครับ
This D J Lawi Remix Production.
Battle mode activated. This is D J Lawi Remix Production. Battle mode activated.
ก็ฝากด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นงบที่ประหยัดนะครับหมื่นกว่าบาทก็สามารถมีฟังมีอะไรกันได้แล้วนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ก็เบสคู่หนึ่งนะครับ กลางคู่หนึ่งครับเบสสิบห้ากลางสิบสองนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็วันนี้อาจจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็บลูทูธ ยู เอส บี ได้เห็นไหมครับ ผมไม่ต้องใช้สายไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็เปิดได้เลยนะครับ ก็ ยังไงสนใจสินค้าก็เบอร์นี้ครับ วันนี้อาจจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ แคปหน้าจอกันไว้นะครับสนใจก็โทรกันเข้ามาสอบถามปรึกษาได้นะครับ เราขายชักแยกชิ้นยกชุดนะครับ เราขายทั้งหมดนะฮะ ยังไงก็โทรกันเข้ามาแล้วครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆไว้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็ดังใช้ได้เลยนะครับ สบายๆนะครับ ในห้องนอกห้องในบ้านนอกบ้านนะครับ ก็ สินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงรับประกันอีกหนึ่งปีนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Productions.